สวัสดีครับ พบกับ Mix ใน In the Mix อีกแล้วนะครับผมและนี่ก็คือช่วงกินไรก็ได้นะครับนะวันนี้ก็จะมาแนะนำร้านชาบูร้านโปรดอีกร้านหนึ่งนะครับผมซึ่งร้านนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่แบบต้องการความหลากหลายขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือร้าน Kagonoya ครับร้านนี้นะก็จะแบ่งเป็นชาบูเป็น 3 เซตนะครับให้เราได้เลือกกันนะครับสำหรับแบบว่าเซตถูกๆเลยเนี่ยก็จะเป็น 499 บวกบวกเนาะก็จะมีพวกหมูพวกเนื้อให้ แต่ก็จะไม่รวมพวกอาหารทานเล่นนะครับ แต่ถ้าเกิดต้องการอาหารทานเล่นอื่นๆด้วยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงพวกซูชิอะไรพวกเนี้ยมันก็จะเป็นเซตพรีเมียมและเซตแพลทินัมนะครับผมก็คือพรีเมียมก็อยู่ที่ 699 บาทบวกๆนะครับ แล้วก็แพลทินัมอยู่ที่ 899 บาทบวกๆนะครับนะถ้าเกิดสำหรับใครชอบเนื้อนะครับก็เลือกตัวแพลทินัมเนี่ยก็คุ้มค่านะครับผมนะ ที่นี่ก็ค่อนข้างโอเคนะครับก็จะเป็นเซตสำหรับคนทานเนื้อทานหมูแยกออกมาได้ดีนะครับ แล้วก็ ตัวของทานเล่นอะทุกตัวเลยคือแบบว่าไม่ได้มีว่าเพื่อมีเฉยๆแต่ก็คือแบบมีคุณภาพด้วยนะครับ แล้วก็อร่อยด้วย แล้วก็รวมไปถึงน้ำซุปนะครับ น้ำซุปก็จะมีหลากหลายเลยนะครับ มีทั้งน้ำซุปโซบะโชยุนะครับ น้ำซุปสุกี้นะครับ เป็นน้ำดำแล้วก็น้ำซุปกระดูกหมู แล้วก็น้ำซุปคอมบุนะครับ หรือน้ำซุปสาหร่ายนั่นเองนะครับผม แล้วเครื่องดื่มนะครับก็จะเป็น free refill นะครับผมก็จะมีเป็นชาเขียวร้อน ชาเขียวเย็นนะครับ แล้วก็น้ำอัดลมโค้กโค้กซีโร่แฟนตาสไปรท์นะครับผม แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูอาหารของจริงกันเลยดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจให้มิกกันด้วยนะครับ นี่ร้านนี้ก็จะมีวิธีทานนะครับ เขียนไว้ให้อยู่เลยนะครับผม นะ ก็อ่านก่อนรับประทานได้นะครับ เราก็จะได้น้ำจิ้มพอนสึมาแบบนี้นะครับผมเราก็ให้ใส่ ตัวไชเท้าหมักนี่นะครับ ลงไปแล้วก็ต้นหอมลงไปนะครับผม ส่วนอาหารต่างๆ เราไม่ต้องไปตักเองนะครับ สามารถสั่งกับพนักงานได้เลยนะครับผมนะก็จะมีให้เลือกตามนี้นะครับ นี่ step 1ก็เลือกเนื้อนะครับผม step 2เลือกน้ำซุป แล้วก็ผักนะครับ ก็เลือกได้ตามนี้เลย แล้วก็มีเส้นให้ด้วย แต่พวกซูชินะครับ ก็ต้องเป็นเซต699 หรือ 899 บวกๆ เท่านั้นนะครับ นี่มีพวกซูชิ แล้วก็ของทอดเทมปุระ เทมปุระสามารถสั่งแต่เทมปุระกุ้งอย่างเดียวก็ได้นะครับ แล้วก็มีพวกสลัด ของทอด ต่างๆ อาหารมาแล้ว และเนื้อก็มาเสิร์ฟแล้วนะครับ นี่เนื้อวากิว แล้วก็เนื้อหมูคุโรบุตะ แล้วก็มีฟักทองกับเห็ด ชิเมจิ ตัวซาชิมินะครับ ก็จะมีแต่แซลมอนนะครับผมนะ ก็จะเสิร์ฟพร้อมกับวาซาบิ แล้วก็โชยุนะครับ แล้วก็ตัวเทมปุระเนี่ยก็จะเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มเทมปุระแบบนี้เลย มาเรามาเริ่มจากของดิบก่อนนะครับผมก็จะเป็นแซลมอนซาชิมิ นี่ จิ้มกับโชยุ เป็นแซลมอนที่โอเคนะครับผมมีรสหวานบ้างนะครับถ้าเกิดแซลมอนเกรดไม่ดีเนี่ย แทบจะหารสไม่ได้เลยนะครับผม หอมกลิ่นแซลมอนแล้วก็ได้รสชาติของแซลมอนอยู่นะครับต่อไปก็จะเป็นเทมปุระ เทมปุระที่นี่ recommend นะครับผมคือดีงาม ปกติแล้ว กินทั้งหางเลยอ่ะ แนะนำต้องสั่ง ส่วนนี้ก็เนื้อหมูนะครับคุโรบุตะ เราก็ไปแกว่งในน้ำเลยนะครับผม นับ1 ถึง 7ก็พอนะครับ แป๊บนึงเนี่ยมันก็สุกแล้ว นี่ แล้วเราก็กินได้เลย เนื้อหมูนุ่มมากนะครับแล้วก็น้ำจิ้มสุกี้ที่นี่เขาจะออกหวานนะครับแล้วก็ หอมเดี๋ยวเราลองเอาหมูมาจิ้มกับน้ำจิ้มพอนสึดูนะครับ ความหอมของน้ำจิ้มพอนสึนะครับแล้วมีความเปรี้ยว เค็มนะครับอร่อยดีก็เห็ดชิเมจิที่เราต้มเอาไว้ เห็ดออรินจิก็หั่นมาแบบบางๆเลยนะครับทานง่ายดี เห็ดเข็มทอง ซูชิก็มาเสิร์ฟแล้วก็จะเป็นซูชิทูน่านะครับผมนะแล้วก็มีแซลมอนมา2คำนะครับเพราะเรากินแซลมอนซาชิมิไปแล้วนะครับ ทูน่านะครับ มากุโระมากุโระ จิ้มโชยุ ใช้ได้เลย แซลมอนซูชิดูสิเขาไม่ได้ยัดข้าวนะ ถึงจะเป็นบุฟเฟ่ต์แต่เขาก็ไม่ได้ยัดข้าวมาเยอะเกินไปนะครับ ซูชิกุ้งแล้วก็ซูชิอิกะเบิร์นนะครับก็คือเอาปลาหมึกมาลนไฟนิดนึงนะครับผมอันนี้เป็น เมนูใหม่ที่มีเพิ่มเข้ามานะครับซูชิกุ้ง แล้วก็นี่ ซูชิอิกะเบิร์น ปลาหมึกลนไฟ อันนี้ราดน้ำจิ้มอะไรไม่รู้กันหวานนะครับผมแล้วก็ หอมสาหร่ายนะครับ ไม่ได้หอมตัวปลาหมึกนะหอมสาหร่าย ไข่มาแล้วนะครับตอกไข่ ก็ตีไข่ได้เลย หยิบหมูขึ้นมา จุ่มน้ำ7 วินาที 1 2 3 4 5 6 7โอเคแล้วเราก็เอาขึ้นมา จิ้มไข่ เยิ้ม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  แล้วเราก็เอาเข้าปากเรา นุ่ม หอมหวานนะครับ ที่นี่น้ำซุปสุกี้เขาจะหวานนะครับ แต่ก็ไม่ได้หวานมากนะครับผมแต่ออกรสหวาน เราก็แยกไข่แดงออกจากไข่ขาวนะครับผมแล้วก็ดองซีอิ๊วแบบนี้นะขอโชยุเขาดองได้เลย สำหรับของหวานนะครับก็จะเป็นไอศครีม Häagen-Dazs นะครับผมก็จะมีรสแมคคาเดเมียกับชาเขียวให้เลือกนะครับซึ่งเลือกได้ 1 ก้อนเท่านั้นนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นไอศครีมที่ไม่จำกัดจะเป็นของ Nestle นะครับก็จะมีรสวานิลาช็อกโกแลตอะไรแบบนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
In the mix.